วันนี้ฉันเข้ามาเพื่อจะทำร้ายแก อ่า อันนี้อะไรวะเนี่ยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ จะตาย จะทำให้ตัวฉันมันเหลือครึ่ง อืม กระต่ายฉันจะ login เข้าไปหาแกอ่ะ login เนาะ คน ทำไมตัวนี้มันดูบ้าจังเลย ดูดิ ช่างมันเถอะ เราไปที่อื่นดีกว่า ไปละ ไม่มีใครสามารถจัดการฉันได้แล้วปะชายมีกระบองโซ่ ไงแกบอกว่าแกจะทำอะไร ฉันได้ล่ะ เป็นไปไม่ได้หรอกที่แกจะทำอะไรฉันได้ว่าฉันโหดอะ โหดเหรอโหดเหรอโหดเหรอโหดมันต้องอมตะจ้า อันนี้โหดก็จริงแต่ตัวไม่อมตะ นู่นมันก็คือ โนมากเลย มันโน ไปเลย ไอ้กระบอกโซ่พาไปหน่อยสิ พาไปข้างบนแบบนี้อ่ะหนีแล้วหนีแล้วมันมี monster ตามพวกเรามา ยิงเลยฉันยิงช่วยสกัดพี่อยู่ นี่เลย นี่ นี่เลย นี่นี่ ข้างนอกมีอะไรอยู่ ไม่มีอะไรหรอก อ๋อ ดีแล้วที่ไม่มีตัวอะไร มาขัดขวางฉันกำลังยิงสู้ช่วยอยู่ นี่แน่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 อ้า ไปเลย เฮลิคอปเตอร์ลูกพ่อ โอเคยิงช่วยก่อน เฮ้ยทำไม เฮลิคอปเตอร์เสียงอะไร ไม่รู้ เสียงอะไรไม่รู้ ยิงมันสกัดเอาไว้ก่อน ยิงสกัดเอาไว้ก่อนยิงสกัดเล็กเอาไว้ก่อน นี่แน่ ฮะมือเผลอไปปิด ชิบกายได้ไงพวกชิบกายได้ไง ยิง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  เดี๋ยว what the fuck โต พระเจ้าแม่เจ้าแม่ เจ้าแม่ ตอนนี้มันกำลังบินลงแล้วพวกพวกอะไรเนี่ย รอความตายก่อนเถอะ ใช่รอความตายอยู่เลย อืออ่ะ เฮลิคอปเตอร์ก็ ระเบิดลงไป อะไรวะ อ้าวบุรุ อ่า อะไรวะ เออ นี่มันอะไรกันวะเพื่อนไม่รู้ ดูดิดูข้างหลังดิอะ ดูข้างหลังฮะดูข้างหลังเหรอ หันไปดูหน่อยแป๊บนึงโอ้โหพระเจ้าจอร์จ อะไรวะเนี่ย แล้วลองหันไปตรงโน้นสิ ฮะอะไรนะหันไปตรงนู้นเหรอ ได้ได้ได้หันไปตรงโน้นโอ้พระเจ้าแมส ใช่พระเจ้าแมสจริงๆก็ดูสิ โอ้โหเละขนาดนั้นไม่เรียกพระเจ้าแมสก็ไม่ใช่แล้วมั้ง แต่มีเศษซากกระดูกด้วยอาจจะมีคนที่ เป็นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์ นั้นอยู่ในนั้นแล้วก็ เศษมันตกลงมาใช่ มันน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ พวกเรารีบกลับกันเถอะใช่ เดี๋ยวไฟมันจะลุกลาม โอเค ไม่มีเหยื่อเลยสักคน ทำไมวันนี้มันโชคร้ายจังวะนั่นไงเหยื่อ พลังยูสตอมเมสไต จิ้มเลยอ้อ นี่คือสิ่งดาบเหรอก็ใช่อะสิ ถ้าฉันไม่มีดาบฉันจะมาทำไมเล่าเขาบอกให้เตรียมอาวุธมาเผื่อแกมันจะมาลุกลานเพื่อนฉัน อ้อ โหดชิบกายเลย ฮะ ไปแหละ เจอกัน อี พี หน้า